สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่เหน่งคนเดิมกันอีกครั้งนะครับ ทาง YouTube Channel จิโกไฟกลมนะครับ วันนี้ว่างก็ จะมาพูด เกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าดีกว่า นะเผอิญพี่เหน่งสั่งกระเป๋ามาเนี่ย แล้วก็ พบเจอปัญหา นิดนึงไม่ได้เยอะหรอก ก็คือ อันนี้ นะครับ เอามาโชว์กันเลย แต่อันเนี้ยคือ มัดไว้โชว์แล้ว มัดโชว์แล้วนะครับ สำหรับสายมัด ปัญหาที่เจอเนี่ย จะว่าเป็นปัญหาสักทีเดียวก็ไม่ใช่เพียงแต่แบบว่า เนี่ยกระเป๋ามันไม่มีเชฟเลยเห็นไหมฮะมันแบบอ่อนยวบยับยวบยับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ของน้อยๆเนี่ย มันก็จะแลไม่สวยแบบนี้แหละ นะมันจะแลไม่สวย มันจะสวยก็คือต้องของคือต้องเต็มกระเป๋าเลย วันนี้เนี่ย ก็เลยสั่งอุปกรณ์มา 2-3 อย่างสำหรับ ทำให้กระเป๋ามันมีเชฟ มันมีอะไรบ้างแล้วก็ มีเทคนิคยังไงบ้าง พี่เหน่งจะ DIY แบบไหน โอเค เดี๋ยวตามกันมาดู อันนี้มาให้ดูที่ตะแกรงก่อน ตะแกรงที่พี่เหน่งสร้างเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ คิดจะ DIY หรือว่า Handmade นะครับ Custom แล้วแต่จะเรียกกันแล้วกันว่า จะใช้คำไหน อันนี้ก็จะมาฝากกันว่า ทีแรกคือทำครั้งแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้เอียงแบบนี้นะ มันก็จะตรงๆดิ่งลงมาเลยแหละ แต่พอตรงปั๊บเนี่ย ปัญหา ที่มันเกิดขึ้นคือว่าสำหรับสายซ้อนอ่ะเท้าอ่ะ มันก็จะมาโดนตรงส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่เหน่งก็เลย ดีไซน์ใหม่ทำให้ตะแกรงเนี่ยมันเฉียงนิดนึงนะครับ เพื่อหลบส้นเท้าของ ผู้ที่ซ้อนท้ายเราอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้ก็จะทำให้มันมีเชฟขึ้นมาเป็นลักษณะของเพชรนะเรียกได้ไหมเพชรเนาะ ยังดีกว่าแบบว่ามา ทื่อๆเลย นะครับ ตรงนี้ก็ เอามาฝากกันสำหรับคนที่จะ custom rack ข้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่กระเป๋าต่อ มาดูอุปกรณ์ที่เตรียมกันก่อน อันแรกก็คือ ตัวนี้นะครับ มันก็เป็นเหมือนกับแบบ แผ่นพลาสติก รอง short nose อะนะครับ ตัวนี้ก็ ซื้อมาจาก DIY แต่จำไม่ได้แล้วว่า ไม่กี่สิบบาทนะครับ เรามีกระเป๋า2ใบ อันนี้ก็2อัน อันนี้ผ้าแคนวาสนะครับ ตัวนี้ก็สั่งในแอปส้ม ราคาของเขาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความหนาจำนวนออนของเนื้อผ้า แต่อันนี้ที่เลือกมาแค่ ความหนา 12 ออน ตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาท นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น แผ่นพลาสติก มันก็จะคล้ายๆนี่แหละ แต่ว่าจะหนากว่าหน่อยหนึ่งตัวนี้พี่เหน่งเลือกความหนาที่ 1.7 มิลนะครับ สเปคก็ เขามีให้เลือกอะในแอปส้มหลายหลายขนาดว่าเราต้องการหน้ากว้างแล้วก็ความยาวขนาดไหน100 กว่าบาทเหมือนกัน search คำว่า แผ่นพลาสติก รองกระเป๋า นะครับ พวกนี้เนี่ยเขาจะขายให้กับร้านค้าที่ สร้างกระเป๋าขาย โอเค กันเดี๋ยวเรามาดูทาง ด้านของกระเป๋า ถามว่าอันนี้ ซื้อมาทำไม นะครับ ก่อนที่จะไปซื้อเนี่ยสำหรับ เพื่อนๆที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะ ข้างหลังเนี่ย เราก็วัดตรงนี้เลย วัดไปแล้วนี้แล้วก็เราก็ไปหา แต่เผอิญเนี่ยโชคดีตรงที่แบบว่า ในส่วนของตรงนี้กับพลาสติกที่ได้มามันพอดีกันเลย นะครับ นี่กระเป๋ายี่ห้อที่พี่เหน่งซื้อมา มันก็จะเป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับ แต่มันกันน้ำในลักษณะว่ามันจะมีถุงด้านในเนี่ย ถุงสำหรับถุงด้านในมันก็จะเป็นพลาสติกเคลือบ บางๆ มันจะหนากว่าพวกรองเท้าที่เป็น waterproof นิดหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคใบนี้ก็อย่าให้มันรั่วแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาพลิก ด้านในของกระเป๋า ง่ายๆเลยคือนิดเดียวนะครับ นิดเดียวเอง ตรงนี้ นะครับสำหรับช่องตรงนี้เนี่ยมันก็จะไป ช่องนี้โทษที มันก็จะไปตรงกับ ในทางด้านในส่วนของที่เป็นตะข่าย นี่เราพลิกแล้วเนาะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวก็จะเอาตัวนี้หนีบออก แล้วเราก็ เอาผ้าแคนวาสเนี่ย ไปให้ช่าง วัด เย็บ เข้าใจไหมฮะ เป็นกระเป๋าเลยนี่คือพูดคร่าวๆไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้งานเสร็จแล้วก็จะมาดูอีกทีนึงว่าผลงานที่ออกมานี่มันหน้าตาเป็นยังไง ใครจะปิดไปเลยก็ได้คือเย็บปิดไปเลย หรือว่าจะเปิดตรงนี้เอาไว้เป็นช่องเก็บของอีก ได้อีกนะครับ แล้วสำหรับด้านข้างเนี่ย เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราก็จะเอาผ้าแคนวาสเนี่ย เย็บ ตรงมุมนี้เขาจะเป็นผ้า นะฮะมุมซ้ายขวานี่เขาจะเป็นผ้า เพราะเดี๋ยวเราเย็บเป็นซองอ่ะยาวเลย นะตั้งแต่ฝั่งซ้ายยันฝั่งขวาเนี่ย แล้วเราก็ตัดพลาสติก นะครับ ประคองกระเป๋า อันนี้คือบอกคร่าวๆไว้ก่อนนะ ชิ้นเดียวเลยเดี๋ยวเราจะตัดแบบเนี้ยยาวแล้วก็โอบมาด้านนี้เลย พอเสร็จปุ๊บ เราก็เอาแผ่นพลาสติกเนี่ยสอดเข้ามา สอดไล่เข้ามาไล่เข้ามาไล่เข้ามา ทีเนี้ยมันก็จะเป็นทรงละ นะครับแต่ว่า หน้าตามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคทีนี้เรามาดูว่าที่ เอาผ้าแคนวาสไปเย็บมาแล้วเนี่ย มันจะหน้าตายังไง ดูกันอีกทีเนาะสำหรับ ถ้ายังไม่ได้ใส่นะมันก็จะเนี่ย แบบนี้ได้เลย หลังจากเรา เอากระเป๋าไปเย็บมาแล้วนะครับ กล้องขอใกล้ๆ เห็นไหมอะ อย่างนี้นะฮะ ตรงนี้เราก็จะ เย็บมาเป็นกระเป๋าละ แผ่นพลาสติกที่ ว่าเป็นตัว short nose เราก็แกะตรงนี้ออกเรียบร้อย นะครับ ตรงนี้เราก็จะ ยัดแบบนี้ ตัวนี้มันจะเป็นการประคองอยู่ด้านหลังนะครับ ประคองด้านหลัง ส่วนตรงเนี้ย ด้านข้าง เราก็เอาแผ่นพลาสติกเนี่ย เห็นไหม แผ่นพลาสติกอันนี้คือตัดแล้วนะทีแรก เอามันเป็นแผ่นใหญ่ใช่ไหมที่พี่เหน่งว่า แต่ก่อนที่จะตัดเดี๋ยวนะก่อนที่จะสอดแป๊บหนึ่ง พอเราตัดแล้วเนี่ยตัวเนื้อพลาสติกมันก็จะมีความคมนะ มันจะมีความคมความแหลมในตัวเราก็ไปเอากระดาษทรายเนี่ย มาลบคมเขาหน่อย ขัดนิดเดียว นะครับ กระดาษทรายเบอร์หยาบๆหน่อย ไม่ต้องละเอียดนะครับเนี่ยลบความคมเขา เพื่อที่ว่า ไอตัวความคมของ แหลมๆตรงเนี้ยมันจะได้ไม่ไปทิ่มและอย่างหนึ่งไอตัว ด้านในที่ว่าเป็นกระเป๋ากันน้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ อ่อนแอ ใจเสาะเพราะมันบางมากเพราะถ้าเกิดมันคมเนาะ บางทีอ่ะมันเพเยอขึ้นมามันก็อาจจะเจาะ ให้ตัวถุงที่จะกันน้ำเนี่ย ทะลุทำให้น้ำเข้าได้นะครับอันนี้จะคร่าวๆนะ จะคร่าวๆให้ดูเดี๋ยวจะเสียเวลา เพื่อนๆเดี๋ยวจะทำให้ดู อันนี้เราก็สอดเข้าไปเลย ครับสอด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  สอดเข้าไปในลักษณะนี้แต่ว่า อันนี้คือถ่ายให้ดูก่อนว่ามันสอดเป็นลักษณะนี้แต่ว่าถ้าเกิดตอนที่ว่าเราจะใส่ ตัวแผ่นพลาสติกนี่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราสอดเข้าไปมันจะกลับกระเป๋าลำบาก เราจะต้องกลับกระเป๋า ออกมาก่อน นะครับ กลับกระเป๋าออกมา เนี่ยนะครับ แล้วก็เอาแผ่นพลาสติกเนี่ย สอดเข้าไป ก็จะเริ่มเป็นทรงขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วทีนี้พอใส่ไอตัวด้านข้างเสร็จอะเราค่อยมาใส่ตัวแผ่นนี้ จากที่ตะกี้ย้วยๆอะไม่เป็นทรงเลย เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็น่าจะ เหมาะสำหรับ กระเป๋าที่เป็นผ้าแคนวาสอ่ะ ทั้งใบแล้วก็ เราห้อยเนาะแล้วมันไม่มีเชฟ นี่ขนาด ยังไม่ได้ใส่พวก สัมภาระลงไป นะครับ แต่ถ้าเป็นของ กระเป๋า สายมัดของ อะไรอะ Rhino Walk เหรอก็ ไม่มีความจำเป็นต้องทำแต่ถามว่า ทำไม ไม่ซื้อตัวนั้นให้มันจบเลย ตรงเนี้ยนะครับ คือรถที่ใช้อยู่เนี่ยมันเป็น CB 1,100 RS แล้วตัว RS เนี่ยมันก็ ไฟท้ายเดี๋ยวจะค่อยพาเดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้ขอเกริ่นให้ฟังก่อนตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวท้ายด้านท้าย ถ้าเอาของไอ้ Rhino Walk เนาะ ทรงของเขาอ่ะมันจะกว้าง มันก็จะติดที่ไฟ แต่ถ้าเกิดเราขยับตะแกรงเนี่ย มันก็จะทำให้สายซ้อนเนี่ย นั่งไม่สบายแล้วก็ติด โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยพาไปดูในรูปรถจริงอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ โอเคนะครับ โอเค อย่าไปดูที่รถกัน อย่างที่บอกไปตะกี้นะครับสำหรับตัว Honda CB 1,100เนี่ยมันมีปัญหาที่นี่ ที่ไฟอ่ะ แต่ถ้าเป็นตัว EX เนี่ยไฟรู้สึกเขาจะมาอยู่ตรงนี้มั้งทีนี้มันก็จะใช้กระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นอื่นเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ซื้อกระเป๋าทรงนี้ก็ได้ แต่นี่ด้วยความจำเป็นมันเหมือนกับว่าไฟบังคับอ่ะมันเลยต้องทำให้ ซื้อในกระเป๋าทรงที่แบบว่า ขึ้นมาไม่ได้ขยายออกกว้าง เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราไม่มี ปุ๊บ อันนี้ใส่ไว้ให้ดู ตอนที่มีสัมภาระ แล้วถ้าไม่มีสัมภาระบางทีแบบ เราอาจจะไปซื้อของเนาะแล้วพกกระเป๋ากับกระเป๋าเปล่าออกไปเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นยังไง หลังจากที่เรา ทำโครง ด้านในแบบง่ายๆมันก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้ นะครับ จะไม่ย้วย ไม่เป็นทรง เหมือนกับที่แรกที่แบบกระเป๋า ยับยุยี่เลย นะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันอีกทีหนึ่งอ๋อสำหรับกระเป๋าเนี้ยที่พี่หนึ่งซื้อมันก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะ ลองดูนะครับใน Shopee รุ่นที่ซื้อมามันก็จะเป็น อย่าให้ ภาพมาจับตรงด้านข้างกระเป๋านี้จะเป็นด้านรุ่น ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น242ราคามันรู้สึกมันจะมีอยู่3รุ่นนะ3รุ่น3ราคาก็ เลือกเอาตามที่ ตัวเอง ต้องการแล้วกันนะครับ โอเคก็ จบกันไปสำหรับการ ทำเชฟให้กระเป๋า แบบง่ายๆแล้วก็หมด ไม่เยอะมากอ้อ ค่าเย็บค่าช่างค่าเย็บ ข้างละ50 บาท2ข้าง100 บาท นะครับ ล่ำลากันไปสำหรับคลิปนี้เอาจบกันง่ายๆนะครับเผื่อมาฝากกันไว้ เผื่อที่จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ติดตามช่อง จิโกไฟกลมใน YouTube Channel วันนี้ลาไปก่อน สวัสดี ฝันดี นิทาราตรีสวัสดิ์ ครับ